วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน my AIS แอป my AIS สำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ รายเดือน รายเติมเงิน AIS แล้วก็เน็ต Wi-Fi AIS นะครับ ให้เพื่อนๆโหลดแอป my AIS สำหรับ ผู้ที่ใช้ Android ก็ไปที่ Play Store สำหรับผู้ใช้ iPhone ก็ไปที่ App Store นะครับ App Store แล้วก็โหลด My AIS ตัวนี้มา แล้วเรามาทำการ เข้าล็อกอินครับ สำหรับผู้ที่ใช้ AIS โดยตรงครับ แตะไปที่แอป My AIS รอสักครู่ครับ ทำการดาวน์โหลดสักครู่ เขาบอกอนุญาตให้เข้าตำแหน่ง ก็แต่ว่า ใช้ ในขณะแอป จากนั้นครับเราก็แตะล็อกอิน ใส่หมายเลขโทรศัพท์ครับ เมื่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเรียบร้อยครับ จากนั้นแตะไปที่เริ่มต้น คำขอ OTP ครับ จะแตะทุกครั้งนะครับ เวลาเข้า my AIS แอป my AIS ทุกครั้ง เราต้องขอรหัส OTP ครับ แตะ ขอรหัส OTP แตะเข้าไปครับ รอรหัส OTP 4 หลักครับ ส่งมาแล้วครับคือ 7065 ครับ ใส่เข้าไปครับ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อย แตะตกลง เข้าสู่ล็อกอินเข้า My AIS ครับ อันนี้ก็เป็นของเราครับนี่ครับ My AIS จากนั้นให้แตะคำว่า ข้ามก็ได้ครับ แตะข้ามเลย เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขรหัสผ่าน โดยไม่ต้องรอรับ OTP รหัส OTP เรามาตั้งรหัสเอง มาดูครับ วิธีการตั้งรหัสคือ แตะไปที่ขีด3ขีดมุมซ้ายบนนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ขีด3ขีดมุมซ้ายบนครับ แตะเข้าไป จากนั้นก็แตะไปที่ข้อมูลของคุณ แล้วก็เลือกไปที่ ตั้งค่า จากนั้นเลือกไปที่ ล็อกรหัส การล็อกอิน แต่เปิด เราก็ใส่รหัสผ่านครับ จะใส่รหัสผ่าน 4 หลักครับ เลือกเลยครับ ใส่รหัสผ่านตัวไหนก็ได้ ใส่เข้าไปครับ เมื่อใส่รหัสผ่านครั้งแรกแล้วก็เขาก็จะให้ยืนยันใส่รหัสผ่านครั้งที่2ให้ถูก ใส่รหัสผ่านใหม่อีกครั้งครับ
ป่าได้ฝนลงมากันเนาะพี่เอ๋ย เมืองสะปุยปานฟ้าลงมาใจ
เมื่อเราใส่รหัสผ่านครบถูกต้องทั้งสองครั้งนะครับ เขาก็เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสก็แตะไปที่คำว่าเปลี่ยนรหัส แตะไปครับ นี่คือการเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับอันนี้เราเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยครับ แต่ย้อนขึ้นมาครับ ย้อนขึ้นมาครับ แตะออกมาครับ ก็ แตะไปที่ my AIS แอป my AIS ครับว่า ทาง AIS จะให้เราใส่ OTP เหมือนเดิมหรือไม่ หรือว่าจะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราทำการตั้งค่าใหม่ มาดูครับ แตะเข้าไปที่แอป my AIS ทำการดาวน์โหลดสักครู่ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแรกครับ หน้าหลัก จากนั้นแตะคำว่า Login นะครับ Login แถบสีเขียว ปั๊บเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราไปครับ รหัสผ่าน 4 ตัว เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยครับ นี่ไงครับ เข้ามาใน my AIS จะเป็น ซิมโทรศัพท์มือถือรายเดือน เติมเงิน หรือว่า ใช้เน็ต Wi-Fi บ้านของ AIS ต้องโหลดแอปนี้และทำการติดตั้ง ใส่รหัสผ่าน เปลี่ยนรหัสผ่านเองง่ายๆ ด้วยวิธีการง่ายๆ ตามนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ